อันนี้เลขลงจากตรงกับเลขขบวนนะครับ Q Y ห้าสองสามหนึ่ง ทำรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ สามหนึ่ง จอดบ้านโป่งนะฮะ โดยสารใช้บริการค่อนข้างมากนะครับ เพราะมี ที่รอขึ้นด้านหน้าอีกนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ
ถ้า YouTube YouTube ห้าหมื่นกว่าแล้วครับ ครับ
ได้ยอดยังไง
Thaksinarathขบวนที่
ก็ต้องคนดูเยอะๆครับ
ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หยุดยาวทางสถานีชุมทางหาดใหญ่
มันให้แบบ มันมีวิธีประมวลผลหลายอย่างของมัน แต่หลักๆคือคนดูเยอะเราก็ได้เยอะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
ถ้าสมมติสมมติว่าเขาคนดูวันละร้อยคนเนี่ยได้ตังค์ไหม
ร้อยคนร้อยคนน่าจะได้ประมาณบาทหนึ่ง
หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี
ร้อยคนละบาทหนึ่ง
โดยประมาณนะ
สถานีเพชรบุรี
ถ้าเราทำสร้างคอนเทนต์แบบว่าตื่นเต้นอะไรคนดูเป็นล้านอย่างเงี้ยได้
สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตาม
อัน
เท่าไหร่
ลำดับ
ร้านร้านส่วนใหญ่ได้ประมาณหลักพันนะ
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
ครับ แต่ว่า มันมันมีตัวประมวลผลหลายอย่างอะ ว่าคน คนดูนานไหมอะไรไหมอีกอะ
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมาย
มันคิดของมันเยอะ
อ๋อเหรอ
ปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
<laughs> ใช่อะ
ขอขอบคุณค่ะ